หญิงวัยเกษียณคนหนึ่ง ร่างกายเธอไม่ได้แข็งแรง แต่ชอบตื่นมาทำอาหารตั้งแต่ตีสามตีสี่เพื่อเลี้ยงคนหมู่มาก บางวันก็เหนื่อยแทบขาดใจ แต่เธอก็ไม่เคยบ่นท้อ เธอไม่ชอบใช้ใคร อะไรที่เธอทำได้ เธอมักจะทำเอง เธอตั้งใจละทิ้งความสุขสบายทางโลก เพราะเห็นว่าทุกสิ่งในชีวิตไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้และแน่นอน หัวใจของเธอแข็งแกร่งยิ่งนัก มีอยู่เพียงสิ่งเดียวที่เธอแพ้ คือผ้าเหลือง ทั้งหมดที่เธอทำคือการให้ การสละออก และทำเพื่อพระพุทธศาสนา หลายครั้งที่ทุ่มเงินแทบหมดตัว และหลายครั้งที่เหนื่อยร่างแทบแตก แต่ใจของเธอ กลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข แฮปปี้ไหมครับคุณแม่
Happy ค่ะ เราก็จะปลื้มหายเหนื่อยค่ะ
ดูสีหน้า สายตา และแววตาของคุณแม่สิครับ เธอผู้นี้คือ แม่ชีนัท หรือแม่ชีณัฐญาวรรณ เปรมสกุล